ถ้าคุณรู้ว่าแค่ความเชื่อก็สามารถเปลี่ยนร่างกายคุณได้ คุณจะยังมองความคิดตัวเองเหมือนเดิมอยู่ไหม คำว่า placebo ไม่ได้แปลว่ายาหลอกแบบที่หลายคนเข้าใจ แต่ในมุมของ ดร.โจ ดิสเพนซ่า placebo คือหลักฐานว่าร่างกายมนุษย์สามารถรักษาตัวเองได้ ในการทดลองทางการแพทย์ คนจำนวนมากอาการดีขึ้น ทั้งที่ไม่ได้รับยาจริง แต่แค่เชื่อว่ายานั้นจะช่วยได้ ดรโจบอกว่า สมองไม่รู้ความแตกต่างระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นจริง กับสิ่งที่เราคิดและเชื่ออย่างลึกซึ้ง เมื่อเราคาดหวังผลลัพธ์ในเชิงบวก สมองจะหลั่งสารเคมี เช่น เอนโดรฟิน โดพามีน และสารที่ช่วยฟื้นฟูร่างกาย นั่นหมายความว่า ความคิดสามารถเปลี่ยนชีวเคมีของร่างกายได้ ถ้าพลาซิโบทำให้คนหายป่วยได้ ลองคิดกลับกัน ถ้าเราคิดลบซ้ำๆ กลัวซ้ำๆ เครียดซ้ำๆ ร่างกายเราก็จะเชื่อแบบนั้นเช่นกัน ดรโจเรียกสิ่งนี้ว่า โนซิโบ คือพลาซิโบด้านลบที่ความเชื่อทำร้ายร่างกายเราเอง สิ่งที่ดรโจอยากสื่อไม่ใช่ ไม่ต้องใช้ยา แต่คืออย่าดูถูกพลังของจิตใจตัวเอง ทุกความคิดคือคำสั่งที่ส่งไปยังเซลล์ในร่างกาย ถ้าคุณเปลี่ยนความเชื่อ เปลี่ยนอารมณ์ และฝึกจินตนาการถึงสุขภาพที่ดี ร่างกายจะเริ่มปรับตัวตาม วันนี้คุณกำลังส่งคำสั่งแบบไหนให้ร่างกายตัวเองอยู่ เพราะบางที ยาที่ทรงพลังที่สุดอาจไม่ใช่ในขวด แต่อยู่ในความคิดของคุณเอง